Finding ways to get away, to see you again, see you again.
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
See you again.
เหลืออีก10 วินาที
สวัสดีครับ เปลี่ยนรูนก่อน โอเค โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม แต่วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROV กันอีกเช่นเคย มากดแรงอยู่กับตัวละครอย่าง zuka นะครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมเล่นเป็นแพนด้าป่านะ เจอกับซานิส ฝั่งตรงข้ามมีโอเมน ซานิส ซานิสถามว่ามันอึดไหมก็ไม่นะ ก็ไม่ได้อึดอะไรตัวมัน ถ้าออกดาบมานี่คือบางเลยแหละ แต่ว่ามันนั่นแหละ ตัวไม่รู้ว่ะ แต่ผมเอาเจาะร้อยมาเพราะว่าเจอโอเมนกับไอ้นี้นะครับปลาหมึกก็เลยใส่เจาะร้อยมา ที่จริงส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาเล่นคี16กันหมดแล้วนะแพนด้า โอเค เดี๋ยวไปดูกันในเกม
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
มาละ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มฟาร์ม buff ฟ้านะครับ เพราะว่าผมจะจบที่เลน off นะครับ เดี๋ยวจะทำล่างก่อนนะ
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
บวกไม้บวกมือให้เพื่อนไปหนึ่งที เกมนี้ออก เล่นโซลิเวอร์แล้วกันนะ เอาแรงไปเลย ขี้เกียจออก แต่ฝั่งตรงข้ามเขามีคิกซี่นะ น่ากลัวอยู่เหมือนกัน ถ้าแบบโดนเราโดนแบบแค่2 skill อะก็ตายแล้วมั้งไม่ต้องโดน
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตไว้สิ้นเชิง
ulti หรอก เดี๋ยว ยิ่งไปตอน late game อะไม่ต้องถามอะ ตัวแม่งแรงชิบหาย <laughs> แต่ผมก็ชอบนะ เวลาเจอคิกซี่ เอลสูผมชอบหยิบแพนด้ามาเล่นนะ
ลอยไปเลย
ผมว่าสนุกดี ล้วงมันล้วงง่าย ไม่ยากเท่าไหร่
หาย
ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
วันที่ดี
โอเค
คือวันที่สงบสุข
เวลาป่าฟาร์ม3หลุมแรกเสร็จก็อย่าลืมมาแท็กกลางนะครับ
หาย
แชร์เงินแชร์เวลกับเพื่อนนะ ก็บางที mage เขาก็อาจจะเดินมาแท็กป่าเราเหมือนกันนะครับ เพื่อเอาเวลนะ เพราะยังไงเราก็4นะครับผมเพราะเราไปแท็กกลางมาแล้ว
กองทัพ ต้องเดินด้วยท้อง หาย
โอเคเวลสี่ละ โอเมนอยู่ขวานะครับ มองเห็นจาก minimap เมื่อกี้ เขายังอยู่ในป้อมอยู่ ตอนนี้ผมว่าเขาน่าจะกำลังตีตัวเล็กอยู่นะ ตีไอ้นกหรือตัวเชี่ยอะไรไม่รู้น่ะสักอย่างอะมังกรเล็กปะ อ้าวเพื่อนกูไปก่อนละ มาสกัดลงมา มาเอาโอเมน ไหนมันได้เล่นเยอะก็เปิดเลยดีกว่า เพื่อนเรากำลังลงมาเราก็เปิดเลยครับ
ตายนะจะบอกให้
โอเค flicker ไปแล้วนะ เขาไม่มีท่าสองอะนะ พอหมดท่าสองตัวเขาจะ ก็คือ fighter ปกตินะครับ ก็ไม่ได้หนามาก แต่โอเมนตอนที่มันกดท่าสองนี่คือมันอึดเอาเรื่องอยู่ <laughs> ยิ่ง late game นี่คือเป็นตัวแบบอึดเลยแหละ ยิ่งเจอแบบ fighter เยอะเนี่ยโอเมนมันจะเก่งนะ เจอพวก assassin อะ assassin fighter เนี่ยโอเมนมันเก่งมาก ในช่วง late game อะ ตัวมัน เอาลงยากพูดง่ายๆเลยอึดชิบหายตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
ของเราถูกโจมตี
คนเล่นช่ำๆนี่คือเก่งจริง
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
โอเค ข้างบนมีไฟหรือเปล่า พยายามเก็บลายเดินไม่ต้องโผล่เยอะนะครับ ผมก็จะยังไม่โผล่นะ ถ้ามันไม่จำเป็น โอเค เราน่าจะเก็บลายเดินดีอยู่
skill ultimate พร้อมแล้ว
โอเค อันนี้ฟิกแล้ว เพื่อนกูนี่รีบโดดอย่างไวอะ เหมือนกลัวว่าจะมีมัน <laughs> เพื่อนกูโดดไวจัดทีเดียว โอเคเอ็กซ์เดินอ๋อกดตีไม่ได้ด้วยเหี้ยมันเป็นร่างเงาอยู่ โอเค ผมว่าไม่น่าจะมีอะไร กับ ฟาร์มต่อดีกว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทำได้แค่ตอด แต่ทำไมเพื่อนเลือดกูโรยขนาดนั้นวะน่ะ ดูทรง
An enemy has been defeated.
สถานีไปแก๊งด้วย โอเค ตายหนึ่ง ตายสอง
Been defeated. An ally has been
ตายสามไอ้เหี้ยเอ้ยเลนล่างก็แพ้ ข้างบนก็แตก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค เพื่อนเราตายอยู่นะ เราก็เลยลงมารับ wave ได้
skill ultimate
เพราะยังไงก็ถ้า creep เนี่ยถ้าเพื่อนสมมุติว่าเพื่อนเราไม่ว่างนะครับ เล่นป่าเนี่ย หรือว่า offlane ก็เหมือนกันนะครับ เวลาเพื่อนเราไม่ว่างอยู่ หรือเพื่อนเรากำลังติดพันจริงๆแบบไม่สามารถมาเคลียร์ wave ได้นี่เราก็เคลียร์เลยนะครับ แต่ถ้า
กำลังไปช่วย
เพราะว่ายังไงอ่ะ ถ้า wave มันเข้าบ้านฟรีๆคือมันเสียตังค์เปล่าๆนะครับ แบบไร้ประโยชน์
ศัตรูหายไปแล้ว
แล้วเพื่อนเราก็จะจนอย่างน้อยแบบ
ถูกส่งออกไป
เราได้ก็ยังดีนะครับ wave ย้ำนะครับว่าเพื่อนเราต้องไม่ว่างจริงๆนะถึงจะรับ wave แต่ถ้าแบบเพื่อนเรายังว่างมารับ wave ก็แชร์กันก็ได้ครับ อยากได้ตังค์ก็แท็กแค่แท็กนะครับ อย่างน้อยก็รอให้เพื่อนมาถึงก่อนแล้วค่อยตีครับค่อยเล่นให้เพื่อนได้ตังค์ด้วย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนเราจะจนนะครับ ถ้าเราเอาหมดเลยเว็บ
skill ultimate กำลังไป
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
โอเคช็อตนี้เขาแหลมนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กูต้องโดดสวนละ เพราะยังไงเมื่อกี้ผมวิ่งไปข้างหน้าโอเคมีทีเนลโดดผมเล่นก่อน เอลสูน่าจะตายโอเค จะต้องออกได้น่าจะออกได้มีคิว2อยู่สวย โอเมนอยู่ล่างโอเคเมื่อกี้ถ้าผมไม่สวนคือยังไงผมว่าตายแน่ครับเพราะว่าซานิส ไอซานิสเขาอยู่นี่นะโอเค ยิงถ้ามาหมึกเล่นต่อนะผมได้ป้อมกลางนะผมไม่กลับด้วยนะ บอกเลย เอาป่าเขาตายป่าเขาห้าวเกิน แต่ปลาหมึกเล่นเป็นอยู่รีบวิ่งมารับกลาง
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
ป้อมกลางสำคัญที่สุดนะครับในแมปเนี่ยปัจจุบันนะ
Skill ultimate
ไม่ต้องปัจจุบันแหละก็ตั้งแต่สมัยไหนนั่นแหละ
ยังไม่พร้อม
ป้อมกลางมันจะทำให้เราเล่นยากนะครับสมมุติว่าเราเสียป้อมกลางอะ แบบพื้นที่ในการฟาร์มพื้นที่ในการเล่นการเดินกลางแม่น้ำนี่คือน่ากลัวไปหมดนะครับถ้าเราไม่มีป้อมตรงกลางเนี่ย โอเคเพื่อนเล่นดิเล่นดิเอาดิ อยากเล่นก็จัดให้ว่ะอ้าว flicker แล้วเอา ulti แล้วก็ย่ำกระหม่อมไปเพื่อนสวย โอเคตัด wave เลยหลังว่า ซานิดลงมา แต่เขาไม่มาเอาผมว่ะ warp กลับได้ป่าวะอ๋อเขา น่าจะรับ wave แหละทำถูกแล้ว
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิต
โอเคบูยังอยู่เสร็จเราดิ
ป้อมเลนกลาง
โดยสิ้น
นี้ก็
ของเราถูกโจมตี
หวานเจี๊ยบครับผม
อย่าเขมือบแล้วก็
ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะสมมติว่า
ฉันขอบัฟนะ
เมนแพนด้าผ่านไปเห็นนี่ก็
skill ultimate
ทำใจนิดนึงนะ
พร้อมแล้ว
โอเครอ
skill ultimate
อันนี้น่าจะเล่นได้ สวย ทีนี้โดด ต่อได้เนี่ย อันตีผม cooldown ก็จะมาแล้ว cooldown ไวมากเพราะเราออก ลองกีนุษมันยังไงล่ะ เฮ้ยเขาโลหมดเลย2ตัวหลังเพราะย่ำกับหม่อมไปดิเพื่อน หมดตี้ครับผม
ถอยไม่อยากจะเชื่อ
ก็ตายหมดเลยนะ5 คน เฮ้ยจังหวะนี้จะต้องรีบเก็บเกี่ยวเอาป้อมก่อน ป้อมสำคัญสุด จำไว้การตีป้อมไม่ได้ตายนะครับผม <laughs> แต่ถ้าเข้าไปตีแล้วไม่มีคีบอะตายแน่ โอเคเอาป้อมก่อนแล้วค่อยเก็บ object นะอันนี้น่าดีกว่า
โจมตี
คำพูดที่อาจรักษาความสงบ
โอเค ตอนนี้เขาเกิดกันหมดละแต่เราน่าจะได้ดาร์กตัวนี้
ลอยไปเลย
อันตีไปเลย ช้าแล้ว
การต่อสู้ของข้าโหดไปอีก
โอเคชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นออมนิอาร์มนะครับตามปกติของแพนด้าเลย แพนด้ามันออกของได้ไม่แค่ไม่กี่แบบหรอกครับ เพราะตัวมันเป็นอย่างนี้แหละ อันนี้ก็กลับ timing ฟาร์มเหมือนเดิม ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆหาตังหาตังตอนนี้เราเพิ่งเวล11แต่สังเกตได้ว่า ulti เรา cooldown ไวมากนะ มีวับฟ้านี่คือน่าจะ cooldown ครบ 40% ยังไม่รู้เหมือนกันช่างมัน
วันที่ดี
แต่ cooldown ไม่ได้ช้า
คือวันที่สงบสุข
cooldown ไวอยู่โอเคเวล12แล้วตอนนี้ ulti เรา เพื่อนเราโดด เราก็ย่ำกระหม่อมไปตรงซานิส จังหวะนี้เล่นต่อได้อยู่สวย เฮ้ยโอ้โห ulti หมึกเอื้อ ลาก่อนเพื่อน โอเคเก็บ object เก็บเกี่ยว เก็บเวล หาตัง
โหดไปอีกขั้นแล้ว
เลนมังกรเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แล้วจะเอาปากกาไปฟาดถั่วเอลสุกับพิกซี่
อย่าเขมือบแล้วตอนนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โดน ulti ปลาหมึกเมื่อกี้กูแห้งเลย
อย่าเขมือบแล้วตอนนี้
โอเคเดี๋ยวผมออก อันนี้นะ หลังจากออมนี่อาร์มก็ผมขึ้นอันนี้เลยแล้วกัน มุรามาสะนะครับ จะได้ตีแทงแรงๆเนี่ยอย่างเช่นในตัวเนี้ย เฮ้ยมันตายนะเนี่ยตายนะเนี่ยเพื่อนตายนะอ้าวอันนี้ตัวแถม มายืนตามอะไรตรงนี้ล่ะลูกเอ้ย โอเค พอตาย3เราได้น่าจะได้เหล็กนั่นแหละตอนนี้เราเสียแค่สกัดคนเดียว carry เราก็ยังอยู่ แต่เขาตายหมดเลยนะทั้ง carry ป่าแล้วก็ sup นะครับเหลือแค่ offlane โอเคได้บนด้วย ชิ้นสุดท้ายผมจะไม่ขึ้นดาบแดงนะ อยากเล่นก็ย่ำกระหม่อมไม่โดนด้วยไอ้เหี้ยโอเคเอลสูเอ้า ทำไมเอลสูตายวะกูต้องสวนละโอเค ตัดสินใจดีอยู่เมื่อกี้ที่หันไปสวนผม ถ้ายังไงผมก็ตายอยู่แล้วครับโดนจับขึงอยู่ในป้อม เหมือนโยนนะครับเมื่อกี้ <laughs> เพื่อนจบได้นะ แต่เพื่อนกูถอยมาละพออะไรอย่างงี้ อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง ตัวโกง PM โปรด nerf ด่วน พิกซี่โกงมากนะครับ nerf รอเลี้ยวเถอะ ดีว่ะ <laughs> ผมเห็นนะคอมเมนต์เขาปั่นกันอย่างฮา ละสงสารจริงๆ
ปกป้องเอธานอร์เยี่ยงชีพ มันหายพิฆาต
Your team has destroyed a tower.
โอเค โอเคเลยโอเคเลย อันนี้ก็11 นาทีละ
อย่าเขมือบแล้วตอนนี้
กำลังไปช่วย โจมตี Dark Slayer ยังไม่เกิด
เล่นได้ปะเพื่อนข้างบน เวฟบนดันสูง ด้านล่างตอนนี้ขาดป้อมหนึ่งเราก็จะได้3 ภาค แต่ขึ้นบ้านยากเอาเรื่องอยู่ ว่ายูเอะตอดแบบเจ็บๆอ่ะโอ้ยเวฟเข้าว่ะในบ้านแต่ว่า ไม่มีเวฟดันด้วย
คือวันที่สงบสุข
ก็ย่ำตัวนี้แหละ มันกดอันติไปแล้วถอยก่อนก็ได้เพื่อนปล่อยร้อยมันตีมันหมดก่อนค่อยเล่น
Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
ผมต่อยไปเอาดาร์กก่อนดีกว่า
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้ ล้มลงไปซะ
โอเค ได้ดาวมาแล้วเดี๋ยวเราปล่อยล่างเลยเพราะว่าเหลือป้อมล่างนะครับที่เรายังไม่ได้ตอนนี้ แล้วเราก็จะทำเวฟเหมือนเดิม ที่จริงผมต้องขึ้นไปทำบนนะ แต่ว่าเอาจริงนะถ้าในไฟไม่มีผมคือเพื่อนแพ้แน่นะครับ แพ้ไฟแน่ แต่ว่าตอนนี้ แพ้ไฟจริงๆว่ะ ไอ้เหี้ย กูปีจัดคนดู เหี้ยกระโดดเข้าไปตายย่ำกระหม่อมตึงๆ อีก1 นาทีก็จะก๊อตเกิดแล้ว มันกระโดดมาแน่ อู้ แม่งอึดจัดไอ้เหี้ยไม่เข้าเลย ตอนนี้ยังไงยังไงล้อหลอกหน่อยเอาโดดใส่กูแล้วก็เหยียบย่ำกระหม่อมไป โอเคตายหนึ่งนะ ดีที่มีซีเนียลโดดไม่งั้นผมว่าผมตายแน่เมื่อกี้ ถอยมาเพื่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนจังหวะนี้ไม่ดีเท่าไหร่วะ สวยสวยยูเอะช่วยสวยมาก ทับสองนี่ว่า
กองทัพ
กลัวลังไปเพื่อน
ต้องเดินด้วยท้อง
ตอดมันยูเอะ เอาดิเอาดิดิตายเอ้าอันนี้ น่าจะมึนๆนิดหน่อยครับประมาท damage ยูเอะ ไล่ได้ปะ เฮ้ยเกือบตายอ่ะ โอเคเจอกันเพื่อนฝันดี <laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนกูพาเพื่อนมาตายอ่ะวิ่งไล่โอเมน จริงคือไม่ทันเมื่อกี้ไอ้เหี้ย โอเมนมีทั้ง flick มีทั้ง คิวสองมีทั้ง ulti
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน ต้องมาโฟกัสก๊อตละเดี๋ยว ก๊อตเกิดแล้ว
กำลังไป
โอเคเดี๋ยวติ๊กบอกเพื่อนให้ทำ wave บนนะจริงสกัดต้องไปทำ wave บนแล้วตอนนี้
รวมตัว
เขาจะได้ต้องส่งคนไปกันนะแต่ว่าโอเมนอยู่บนเราก็เปิดได้เหมือนกัน
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
แต่ว่าซีเนี่ยจะเกิดอีก15วิ ยากอยู่เนี่ยเปิดก็เปิดไม่ได้วะ ถ้าเปิดเราจะเสียเปรียบ ถึงจะมีซีเนียโดดก็เถอะ เดี๋ยวค่อยซีเนียไปทำบนก็ได้ไม่เป็นไรก็ยังเชิงอยู่ นี่ครับ
วันที่ดี
ผมก็ไม่กล้าเปิดนะเพราะว่าฝั่งเขาเป็นเอลสูด้วยนะ
คือวันที่สงบ
โอเคเอลสู ulti แล้วนะเราเห็นแล้วนะเมื่อกี้ เอลสู ulti ไปแล้ว แล้วเพื่อนกูเล่นขวาไม่ได้เล่นโซนเดียวกันเท่าไหร่ แต่เพื่อนกูเข้าไปรับจับแล้ว โอเคโอเมนเจ็บแต่เพื่อนกูก็โดนยิงฟรีเหมือนกันยังไง
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
อ้าวตายจังหวะนี้กูต้องเล่นตัวหลังก่อนละมันต้องตายสักโอเคตายสองถ้ามีหลักตายสองแต่เพื่อนกูตายหมดเพื่อน โอเค เฮีย กูรอดมาได้ไงวะเนี่ย ผมว่าจะแห้งซะแล้วนะเมื่อกี้
ล้มลงไปซะ
ดีนะที่ยังมีสติ โอเค น่าจะจบได้แล้วนะครับเพราะตายหมด เวลาเหลือเฟือ
super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
เออในที่สุดก็จบ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ผมเล่นแบบ ไม่ดีตรงไหนก็ขอโทษด้วยครับผมผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไร <laughs> โอเคครับคนดูก็ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้าใครที่ผ่านเข้ามาดูก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ